ซึ่งวันนี้พี่จะมาเล่นเอ่อนี่ครับปืน ปืนนี้นะครับ เอปืนลูกซอง skin ในตำนานครับนี่ครับบอกเลยครับว่าเป็น skin ที่แบบโอ้โหซึ่งมันแตกต่างจาก skin อื่นนะครับคุณดูครับมันเป็น skin ที่แบบ มายุคแรกๆครับแล้วเป็น skin ที่แบบอลังการมากนะครับคุณดู ดูคนอื่นที่แบบโอ้โหไม่อลังการเท่า skin นี้ครับเป็นเป็น skin fire นะครับบอกเลยครับแบบ damage บวกสองนะครับ แล้วก็ magazine บวกหนึ่งแล้วก็อัตราการยิงอ่ะ ก็อัตราการยิงนะครับอัตราการยิงคือจังหวะการยิงหรือเปล่าลบหนึ่งเนี่ยคุณดูครับเนี่ยประมาณนี้ครับ ซึ่งวันนี้พี่ไม่มีถาวรเป็นรหัสเอ่อรหัสเอ่อที่อินโดนะครับคุณดูครับคือผมเล่น ในเซิร์ฟไทยไม่ได้ครับเพราะว่าเอ่อหวานจุยผมเล่นเซิร์ฟอินโด ไม่รู้ว่าทำไมเขาไปเล่นเซิร์ฟอินโดผมก็ไม่รู้ครับรหัสไทยเขาเขาขายไปแล้วเขาว่าเขาเลยมีแต่เซิร์ฟอินโดโอเคผมซื้อแล้วก็เปิดไปครับจังหวะนี้ โอเคสามวันนะครับสวมใส่ไปเลย นี่ครับ เชี่ยดูดิบอกเลยว่า damage โคตรแรงนะครับ skin นี้ครับ skin เอ่อในตำนานนะครับคุณดูครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู่สมรภูมิ แอบ ไอ้เชี่ยเพื่อนมันโดดแล้วว่ะ คุณโดดเลยคุณ นี่นี่เนี่ยเนี่ยลงเนี่ยลงนี้เลยลงนี้เลย เดี๋ยวลูกซองบอกหน่อย
ซองอะไรซองยาวเหรอ
ยาเหมือนของเนี่ย
ฮะ
<laughs> นี่คนดูมันไม่มีลูกซองยาวนะ
เอา
ตายครับ ลูกซองสวยขอบคุณครับ โหหาตั้งนาน
ขอบคุณนะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะ
โอเคครับคนดูก็ได้จับแล้วครับลูกซองไฟครับ ไม่รู้จะได้ยิงใครหรือเปล่าครับจังหวะนี้
ไม่เห็นมีน้องหมอนมาให้ยิงเลย
เจ๊มันมีได้บอทอ่ะ คนมันมีได้บอทนะคุณ
มันไม่เห็นมีบอทมาให้ยิงเลย
อ๋อนูนนูนนูนขอขอได้ปะขอได้ปะ ไอเชี่ยบอทไอโง่
ขออะไรอ่ะ
ดูกูลากผมคุมเนี่ย ไอ้บอทบอทอีหนูไปไหนหนู อีหนู โดนไม้เบสบอลตีเออทุยโดนไม้เบสบอลตีหัวแตกไปดิ
มานี่เดี๋ยวพามาเปิดตู้เร็ว
ไหนไหนไหนไม่ไม่ไม่มาขี่รถมาขี่รถสามร้อยอีแตกดีกว่าเนี่ยมามามาเพื่อนเราคนไทยหรือคนอินโดอ่ะ
ๆคนอินโด
ไอ้บัสซัดบล็อก เฮ้ยคุณมาขี่รถสามล้อเนี่ยเที่ยว เมืองกรุงเนี่ยมามามาโลอยู่ในเนี่ย คุณอยู่ไหนเนี่ย
ฟาร์มของก่อน
เสียงมันเป็นอะไรปะเสียงมันมันมันแปลกๆปะ
ไม่นะ
ใช่เหรอ ไม่แสบหัว ไอ้คุณจังหวะดีครับคุณดูครับขี่รถสามล้อเหยียบแม่งครับ นี่ไงสามล้อพาซิ่งอุ้ยไม่ตายด้วย คุณดูคุณดูคุณดูนะ เอี้ยนัดเดียวอ่ะ โคตรเลงดูดูยิงยิงไกลๆอ่ะ เอ้ยไปไหนบอทบอท
ทำไมมันหลายตรงจัง
เอ้ยน้องน้องไปไหนน้อง เออลูกหมด ขอขอไฮไลท์ ไว้ฟอร์เรฟูไฟไฟฟ้าไฟไฟไฟ ตอนนี้เวลยังไม่สูงไง
ลงพิง อะไรนะ
ลงพีกอะ ตอนนี้เวลเวลยังไม่สูงไง
ทำไม
ลงพีกเลยจะไปลงไหนเนี่ยลงพีกเลย
ก็ลงพีคแต่ว่ามันไปไม่ถึงไม่มีนกเข้าใจไหม
ตอนนี้ไงพี่
โดดเร็วเกิน วิ่งวิ่งเหมือนพี่ตูน
จังหวะนี้ วิ่งเหมือนพี่ตูน วิ่งวิ่งวิ่งมาตามตูดมาแล้วอ่ะ ถ้าเจอลูกซองบอกด้วยเด้อ
ใคร โอเคครับ
โอเคครับฟู คุณแบกด้วยเด้อคิดเล่นกากอ่ะ
ได้ครับ
เอาดี
เอ้ามันเก็บปืนเย่มา
เอ้ยนกนั้นคืออะไรอ่ะไอ้นกนั้นคืออะไรอ่ะมันบินพับพับพับอยู่
มันให้ไอ้นี่ไงให้ ให้ไป ให้ไปโหลดอะไรไม่รู้ให้มันเต็มแล้วแบบฆ่าอะไรไม่รู้พอฆ่าเสร็จแล้วมันก็จะได้ของอ่ะ
ฆ่านกเหรอ
ไม่รู้มันไม่รู้มันคือตัวอะไรมันเป็นตัวสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย
อ๋อปล่อยนกเหรอ
ตามหาภารกิจหรือเปล่า
ปล่อยนกเหรอ อะไรอ่ะโคดูมันคืออะไรอ่ะบอสเกิด
ไม่รู้อ่ะ
อะไรโอ้โห
นี่ไง
ตัวเชี่ยเลยเนี่ย เฮ้ย กูจะมารีวิวปืน โอ้โดนหัวเต็มๆเฮ้ยโคดูมันมาแล้วนี่กูกลัว คุณยิงมันหน่อยคุณ เฮ้ย
เอา
แล้วมันไปไหนอ่ะ คุณจะตายแล้วคุณจะตายแล้วคุณ ตายได้ไอ้อ้วน ว่า มันคืออะไรอ่ะ
นี่ไงมันจะมีของให้
ที่ไทยมีปะ ไม่ที่ไทยมีปะ
น่าจะมีมั้งแต่ไม่รู้อ่ะ อุ้ยทำไมแย่งปืน
อ่ะจะเอากอซ่าเหรอ
ใช่
เอาให้
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับน้อง แต่พี่อยากได้อันนี้มากเลยอ่ะ
นี่ไงอีกอันหนึ่ง
ที่ไม่อยากได้แต่แต่
มันมีอีกอันหนึ่ง
แต่พี่อยากได้ปืนลูกซองเอ่อยาวมากเลยอ่ะ โอ้นี่ไงเห็นละ โอเคคนดูครับ เจอแต่ปืนลูกไม่มี คุณมีลูกปะ
ลูกซองยาวขี้กระปุยเว้ย
จังหวะนี้ครับคนดูครับดูนี่นะครับไฮไลท์ อาร์ ยู โอ เค ครับนี่นี่นี่ ดูนะครับ โป่งเห็นไหมแรงปะ อัดหัวเมื่อกี้
อุ้ยมันได้ลาไว้นี่ด้วย
damage ดา damage มันแดงนะครับแต่คนดูเห็นเป็นสีเหลืองครับ
อยากเล่นยูเอ็มพี
คุณอยากได้ลูกอันนี้อ่ะ อยากได้ลูกกระสุนอันนี้อ่ะ กระสุนลูกซอง สวยขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ
อยากเล่น ยู เอ็ม พี ถ้าเจอ ยู เอ็ม พี บอกด้วยนะ
ไม่ได้ you you love I เอาเปล่า
เอาครับ
ค่ะ คุณเขาขอคิดนะ
เอาขอโทษ เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งตรงนู้นน่ะ
หมั่นไส้ซนแม่ง
นู่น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 
ซนแม่งหมั่นไส้
ตรงบ้านหลังนู้นน่ะ
พี่น้องออนิว มันมีแต่บอทด่า มันไม่มีคน
อุ้ยนี่ไงเจอ ยู เอ็ม พี แล้ว
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่นี่อยู่ตรงนี้
ขอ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 
อยู่ใส่วะหาไม่เจอ
ขอจะรีวิวปืน จังหวะนี้ครับคุณดูครับคุณดูดูไว้นะครับ
อยู่ตรงนั้นน่ะ
ลากหัวกระตึงมันเป็น damage แดงนะครับแต่คุณดูจะเห็นเป็นสีเหลืองครับเพราะว่าคุณดูตาบอด ตายไปซะ
ฮะ
ไอ้บอดหน้าโง่ แรงไปครับคุณดูครับนัดหนึ่งนี่ แบบไปเฝ้ารากมะม่วงเลย บอกเลยอย่างแรงครับอย่าลืมไปเล่นกันนะครับ นี่อีกตัวอีกตัว อีกตัวอีกตัวอีกตัว อันนี้เออน่าเป็นเออผู้เล่นที่แบบเพิ่งหัดใหม่มันไม่ใช่บอทนะครับคุณดู
อุ้ยตกใจหมด
คุณดูดูนี่ครับ นี่ครับ ไฟฟาเรลูสักการะและแต่ใบดู พี่เล่นเก่งไหมครับ ถ้าเก่งก็คอมเมนต์แบบ นี่ไง ให้มันรู้ใครซะบ้าง แบบเซิร์ฟอินโดทำไมมีคนเล่นกากๆอย่างเงี้ยคุณ
พี่ดูเลยคุณดูเลเวลคุณหน่อยดิ
คุณไอ้ลูกซองไฟนี่มันมาตั้งนานแล้วใช่ปะ
ตั้งนานแล้ว
มีแต่บอทอ่ะ เฮ้ยขำอะไรอ่ะ คุณกดสี่สองไงปะ
ใช่
มีแต่บอทอ่ะเสียงมาไม่ตึงเลยอ่ะ
ขี่ตุ๊กตุ๊กเปล่า
มาดีมาดี <laughs> ตั้งเล่นจนไอวอลจะหมดแล้วคุณเนี่ยคุณมีไอวอลกี่อ่ะ
กวนส้นตีน ไม่รู้จำไม่ได้ หกอันเจ็ดอัน
ซ้ายมือคุณซ้ายมือซ้ายมือ
ไปไหนอ่ะ
โอ้ยคุณตาบอดอ่ะ <laughs> นั่นไงนนวิ่งอยู่น่ะตัวแดงๆอ่ะคุณเหยียบมาเลย
ไม่เห็น
โอ้ยขวามือ เออบื้อเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ลงไปเอามันเลยอ๋อนี่ไง
โอ้ยเบื่อ
ก็มันไม่เห็นเนาะ
แตก โคตรโคตรโคตรหล่อโคตรเซียน คนอะไรทั้งทั้งหล่อทั้งเก่งอ่ะ
เห็นเจออีกตัวหนึ่งแถวนู้นอ่ะ
นี่ไงตายไปซะ
มาเร็วๆครับ ให้พี่ไปส่งไหน
โอเคครับน้อง
ให้พี่ไปส่งไหนครับ
ไปส่งรังสิตครับ
บอกพี่ได้เลย
ไปส่งรังสิตละรังสิตมันร้าย
พี่ไม่คิดค่ารถครับมา
ส่งรังสิตคุณไม่เห็นจริงเหรอนั่นนั่นนั่นนู่นนู่นเสื้อแดงวิ่งอยู่น่ะ
เห็น
ไปชนมันเลย
โอ้ยรถมันขี้กระป๋วยหลอยเกิน
ชิคกระปุยเลย จังหวะนี้ครับรถอีตุกตุกปะทะบอท
อือ
อุ้ยบอทไม่ตุย
เอามัน
โป้ง
เออ
ตายไปซะ มันแรงจริงนะคุณ
รถ
skill นี้อ่ะครั้งเดียวอ่ะน็อกเลย
รถก็ขี้กระป๋วยหลอยคนก็ขี้กระป๋วยหลอย
คนขับมาเปล่า
คนนั่งดิ
ปะ แต่วิ่งวิ่งเอาก็ได้ไม่นั่งละ
อย่านะอย่านะ ที่ คุณเราไปยืนอยู่ตรงแสงตรงนี้ดู
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มันขึ้นอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ airdrop เหรอ
ออกมาเร็วๆมันจะทับหัว
ตาย
พูดร้อยนัดเลยเหรอ
ตายไปซะไอ้หนู บอทก็อยู่ส่วนบอทอย่าหาเล่นกับคน
เอา เอ้ย
นี่ไงนี่ไง
อีกตัวสุดท้ายอยู่ไหนอย่าฆ่ามันนะ
โอเค ฆ่าคุณได้เปล่า
หาตัว
นี่ไงนี่ไงอีกตัวนี้
ค่ะไม่นี่ไง ตำรวจเอ๋ยไปไหน อย่า
เดี๋ยวขังมันดิคุณลองขังมันดิ
ไม่ต้องขังมันดอก
ไม่ขังมันกับคุณนั่นแหละไปอยู่ด้วยกันเลย ไปอยู่ด้วยกันเลย
โอ้ย ยิงก็ไม่ถูก
เอาออกมาได้ไงอ่ะ
<laughs> เหยียบหัวมันไง
อ๋อไหนคุณคุณลองเหยียบหัวคุณดิ
เออ
ไหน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 คุณอยู่เฉยๆเลยคิดเหยียบหัว
นี่นี่พี่มากระโดดตรงนี้นี่
เออว่ะเอ้ย เอ้ยมันบั๊กได้ว่ะ เอ้ยเดี๋ยวคุณคุณเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเจ้าบอทผู้น่าสงสารไปไหนไม่ได้ วงจะมาแล้วโอเคออกไปออกไป ออกไปวิ่งบอทวิ่งบอท
<laughs> บอดวิ่งได้ด้วย
อุ้ยหาแกล้งบอท อุ้ยแกล้งบอทอุ้ยดูดูนอนดีดูนอน น้องโคตรบื้อเลยอ่ะบื้อเหมือนคุณเลยอ่ะคุณ
พี่ดูดิพี่ดูดินะ อะไรเซฟ ดูดิดูดิ
ไปบอท ดูไหนอ่ะ
พี่ดูดิ
ดูอะไรอ่ะ
ไฮไลท์ยังไงไม่รู้จักเหรอ
ไฮไล ไฮโลแล้วสิไม่ว่า เอ้ยน้องบอทวิ่งอ่ะคุณไปยิงน้องช่วยคุณไปยิงน้องทำไม
ไฮไลท์ตึงเกิน
คู่อะไรอ่ะ
ขอโทษครับน้องหมอนไม่ได้ตั้งใจ
โอเคครับผู้ดูครับสวัสดีก็เป็นยังไงกันบ้างผมไล่ยิงบอทเอ่อไปทั่ว map เลยครับ <laughs> ก็บอกเลยว่าอย่างแรงครับบอทนี่โดนทีเดียวถึงกับตุยเลยครับน้องๆเออเป็นแบบ เป็น skill ที่แบบโคตรแรงนะครับบอกเลยว่าเออแรงเชี่ยๆนะครับอย่าลืมไปลองเล่นนะครับคุณดูเป็น skill ที่ แบบมาโคตรนานนะคุณดูบอกเลยว่ามานานดีเชี่ยเลย นะคุณดูครับสำหรับเจ้าปืน skin ลายไฟด้วยครับทั้งเกมนะคุณดูครับ ลองไปเล่นนะครับอย่าลืมเออไปลองเล่นนะครับ สวัสดีพี่ก็เออพี่เอิร์ธขอขอตัวลากันไปก่อนนะครับ คือแบบโอ้ยง่วงนอนเลย ยังไม่ได้นอนเลยครับน้องๆ แต่พี่ไก่ก็อย่าว่าพี่นะครับเออว่าได้ครับพี่พี่ไม่ถือสาครับ นะคุณดู พี่ไม่ถือสาครับป้าพี่ได้ครับ ก็พี่ไก่จริงอ่ะพี่ไม่ได้เก่งเลย โอเคครับสวัสดีก็เออบ๊ายบายครับ เออง่วงนอน เดี๋ยวไปนอนเลยคุณดู